เรียบร้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับ เราจะเห็นเขา อ่ายกรถ แมคโครนะครับแมคโครเล็ก สังเกตชายคนนี้นะครับ ถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้อีกสักพักนี่ น่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกับเขานะครับ คือเหตุการณ์นี้เกิด สลิงผ้าใบขาดหรือเว็บบิ้งขาดนะครับ เป็นแบบนี้เลยขาดแบบ น่าจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ อันตรายมากนะครับ เหตุการณ์นี้ หวังว่า เขา จะ ได้รับบทเรียนในครั้งนี้ ผมไปดูวิดีโอเขาหลายๆครั้ง คือเขาแค่ยกแบบปลอดภัยนะครับ โดยใช้สลิง บางทีก็ใช้ตะขอบ้าง เดี๋ยวผมจะลงวิดีโอในการทำงานของเขา เพื่อเป็นวิชาและวิทยาทานให้เราได้ไปปรับปรุง ใช้ใน ชีวิตประจำวันของเราถ้าเราเจอเหตุการณ์ในการยกแบบนี้นะครับ ไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่เกิดครับ ทุกคนสามารถที่จะ เรียนรู้ ยิ่งเราเห็นอุบัติเหตุมากเท่าไหร่ เราก็จะ มีวิธีป้องกัน และมองเห็นอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ได้นะครับ ผมไม่ได้ไปบูลลี่เขานะครับ ผมเพียงแค่เอามาให้ดู ในวิธีการยกที่ผิดและถูก เพื่อที่จะนำไปใช้ นี่ครับ อ่าเขาใช้สลิงสองเส้น นะครับ แต่ก็มองเห็นตะขอแหละไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์เขามีไม่เพียงพอหรือยังไง เพราะบ้านเราอาจจะใช้ชักเกิล นะครับ ในการใส่ แต่ของเขาเป็นตะขอ แล้วจะมีอีกวิดีโอนึงนะครับ ที่เขา
Там смотри, сейчас цилиндр заденет его.
เกาะเกี่ยวแบบ ก็อันตรายอยู่นะครับ เขาคงจะทำมาหลายคันแล้วแหละ อาจจะมองไม่เห็นอันตรายเพราะมันได้เกิดอุบัติเหตุ เดี๋ยวดูวิดีโอนี้นะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะตึงวิดีโอไว้ให้ดูการเกาะของเขานะครับ ใช้ปลายตะขอเกาะ แบบนี้อันตรายนะครับ ไม่แนะนำให้ทำ หวังว่ามันจะเป็น เคสที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ บ้านเราก็นำมาใช้ได้นะครับ วิธีการผูกรัด เพราะรถพวกนี้เขาจะมีจุดผูกมัดอยู่แล้ว โดยปกติ โดยที่ไม่เสี่ยง นะครับ ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ แต่ ของเขานี่น่าจะเสี่ยงหน่อย ยกร้อยคันน่าจะพลาดสักคัน อันนี้ก็ลงด้วยความปลอดภัยเขาแหละ แต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับ วิธีนี้อันตรายมาก ฝากกดติดตามและแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูไว้เป็นวิชา เพื่อสักวันได้ใช้นะครับ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขอบคุณครับ